ทรีย์ วันนี้ผักของทุเรียนผักของเพชรบูรณ์เนี่ยออกต่างประเทศละ ผมทราบจากอดีตประธานไลเมกหรืออดีตประธานสภาอุตสาหกรรมเพชรบูรณ์และท่านวุฒิชัยบอกว่านี้ผักเพชรบูรณ์ไปยุโรปแล้วครับ ไม่ได้เฉพาะเข้าตลาดไทย แต่เน้น เรื่องของเกษตรอินทรีย์นะครับ ตากเองแน่นอน เมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นท่านโสพลก็แตะ อาจารย์พรณภาก็แตะ ตากคือ1ใน10เขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน นะครับ และเป็นชายแดนไทยกับเมียนมาที่มียอดการค้าชายแดนสูงที่สุดในประเทศไทยครับ วันที่เกิดเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรบราฆ่าฟัน ระหว่างเมียนมาภายในประเทศกันเอง สินค้าไทยก็ยังออกอยู่นะครับ ไม่ได้หยุดเลย ผมกำลังจะสื่อกับทุกคนในห้องนี้ว่ายังไงสินค้าไทยก็ยังเป็นที่ต้องการของตลาดเมียนมาอยู่ครับ แม้ว่าวันนี้มันจะยุ่งมาก ผมยืนยันว่ายุ่งมากนะครับ ไม่ได้ยุ่งน้อย ขนาดคนที่ผมรู้จัก ซึ่งท่านภูริพันธ์ก็รู้จัก คุณวิวัฒน์ก็รู้จักคือ เมียตินติน ประธานไลเมกเมียนมา ซึ่งเป็นประธานสภาการค้าและอุตสาหกรรมเมียวดี ยังต้องอพยพมาอยู่ที่แม่สอด มาเช่าบ้านอยู่เลย อยู่ไม่ได้ เพราะระเบิดแกบอกว่าลงทุกวัน แม้ว่าตอนนี้จะเงียบแล้วก็ตามนะ ตอนนี้เขากลับไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังประเด็นที่สองของภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นในแม่สอด ก็คือฝั่งเมียวดี นะครับ มันมี จีนไปลงทุนเป็นเขต พิเศษขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่าชเวโกโก นะครับ ผมก็เดินทางไป ก็ตินตินเนี่ยพาผมไปแบบเสียวสันหลังอยู่ครับ เพราะว่าผมถือ border pass ไป ซึ่ง border pass อยู่ได้แค่เมียวดี แต่เขาพาผมไปอีกประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับ เกิดอะไรขึ้นก็ รับผิดชอบชีวิตเอง แต่ก็ไปครับ เข้าไปถึงมันคือเมืองจีนนะครับ มันไม่ใช่พม่า ทุกอย่างมันคือจีน ทุกอย่างไม่ใช่พม่า นะครับ อันนี้คือภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้น ที่ตากเองมีสนามบินนานาชาตินะครับ ทุกท่าน สนามบินแม่สอดเป็นสนามบินนานาชาตินะครับ เคยมี สายการบินที่บินจากเมียนมาเข้าที่แม่สอด ไม่จำเป็นต้องเข้าดอนเมือง ไม่จำเป็นต้องเข้าที่สุวรรณภูมิเท่านั้น ที่สุโขทัยครับ World Heritage ใครไปถึงก็ต้องไปเที่ยว Professor เยอรมันที่สนิทกับผมมาถึงก็หนึ่งในที่แม้ว่าเขาจะมาพิษณุโลกนะครับ หนึ่งในที่ request ก็คือ ที่สุโขทัย หนึ่งในที่ request Professor จีนมา visit ที่คณะ ก็ต้องสุโขทัย นะครับ แต่ผมคุยกับคุณวิวัฒน์ว่าทำยังไงให้เขาอยู่สุโขทัยมากกว่า 1 วัน เพิ่มเป็น 1 วัน 1 คืนได้ไหม เพิ่มเป็น 2 วัน 2 คืนได้ไหม นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องมาคุยกัน แม้ว่ามีศักยภาพ แต่ก็ยังไม่ได้รับการพัฒนา พิษณุโลก